หลังจากที่เราทดสอบ insert หน้าข้อมูล form add เข้าไปที่ฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึงครับว่าข้อมูลเข้าไปได้ยังไงนะครับ ตรง form add เนี่ยจะมีโค้ดตัวหนึ่งนะครับ ชุดนี้ครับ ชุด form ครับ มี method นะครับแบบ post นะครับ ก็คือวิธีทำการส่งข้อมูลเป็นแบบ post นะครับ เรามาดูที่ insert เนี่ยจะเป็นแบบ post นะครับ แล้วก็ action ครับ action มาที่ insert php ก็คือตัวนี้ครับ action แล้วก็ insert php นี่ครับ ตัวนี้ก็ไปต่อฐานข้อมูลนะครับ ว่าฐานข้อมูลชื่ออะไร ฐานข้อมูลก็อยู่ตรงนี้ครับ ต่อเรียบร้อยแล้ว พอต่อปุ๊บ ก็มี insert ครับ มา insert ว่ามันตรงกันไหมนะครับ อย่างที่เราดูกันไปตั้งแต่คลิปคราวที่แล้วนะครับ เพราะหลังจากที่เรา insert เสร็จแล้วเนี่ย มันจะมาที่หน้า form list เห็นไหมครับ form list หน้า form list หน้า form list นี้ก็คือจะโชว์ครับ จะโชว์ข้อมูลในฐานข้อมูลออกมานะครับ ว่ามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ที่เรา insert เข้าไป เรียกง่ายก็คือมันจะ query ข้อมูลจาก database ครับ เอามาโชว์ที่หน้าเว็บนั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปที่ตัว form list ครับ มี form list form list มันจะวิ่งมาได้ยังไง ก็ดูจากคราวที่แล้วครับ เราใส่โค้ดตรง insert ลงไปครับว่าถ้าสำเร็จแล้วเนี่ยให้วิ่งมาที่ form list แต่ถ้าไม่สำเร็จให้ form add เราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ว่าจะให้มันเป็นหน้าไหนนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ ตรง form list ตรงนี้ครับอ่าเดี๋ยวก็ผมจะใส่โค้ดลงไปนะครับ นี่ครับ ใส่โค้ดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ผมก็วางโค้ดนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว ตัวโค้ดนะครับ แล้วก็เซฟ แล้วก็ไปดูที่ form list ครับ เอฟ ห้า ขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมา เห็นไหมครับ ข้อมูลออกมาเนี่ยจะเป็นตัว data table นะครับ เป็น data table ก็จะมีเห็นไหมครับ ข้อมูลเนี่ยในฐานข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เรามาดูที่ Heidi ครับ เห็นไหมครับ นี่คือฐานข้อมูล เอามาโชว์ที่หน้าเว็บ เห็นไหมครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาไล่โค้ดกันก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็เปิดแท็ก พี เอช พี อันนี้ก็เป็นฟอร์ม เอช ที เอ็ม แอล ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็เป็น Bootstrap แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเรียก data table นะครับ มี data table อ่า ตรงนี้ครับ พี เอช พี ครับ ก็ไปเรียกฐานข้อมูลขึ้นมาครับ พี เอช พี แล้วก็ auth นะครับ เป็นการเชื่อมฐานข้อมูล ไปเรียกฐานข้อมูลมา แล้วก็มีการ query นะครับ select star from ก็คือแปลว่าเลือกอะไรก็ได้ที่มาจาก user นี่ครับ ที่มาจาก user เลือกอะไรก็ได้ที่มาจาก user ครับ ทั้งหมดอะพูดง่ายๆอะไรก็ได้ทั้งหมด ตัวนี้ก็ resource ครับ resource ทำการเชื่อมกับข้อมูลครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา resource เนี่ยมาใช้งาน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว Bootstrap นะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะครับ เป็น class container นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น section ที่มาจากการล็อกอินนะครับ เนี่ยเราไม่ได้ล็อกอินเข้ามาครับ มันก็เลย error นะครับ เราข้ามล็อกอินขึ้นมา ต่อไปเพิ่มผู้ใช้งานครับ a href form add นะครับ เพิ่มผู้ใช้งานก็คือ พอเราคลิกไปเนี่ย มันจะวิ่งกลับไปที่หน้า form add นะครับ เพิ่มผู้ใช้งาน อ่า ตรงนี้ ต่อมาลงไปเรื่อยๆครับ ก็เปิด table ขึ้นมาครับ แล้วก็ trade แล้วก็ tr ครับ no เห็นไหมครับ ก็คือไม่ใช่อันนี้มันอ่านว่า no นะครับ no จุดแล้วก็พูดง่ายก็คือย่อมาจาก number นะครับ อันนี้ number ลำดับ แล้วก็ username password name status แล้วก็ management นะครับ ก็คือเป็นพื้นฐาน เอช ที เอ็ม แอล อยู่แล้วครับ พวกนี้ นี่ครับ แล้วก็ manage ต่อมาครับ tr ต่อมา ตัว tr ต่อมาเนี่ยก็วนนะครับ วนลูปสร้างลูปข้อมูลขึ้นมา ให้ก็สร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวก่อนนะครับ ก็คือ num เท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้ามีการวนลูปเข้ามาครับ นี่ครับ row ก็คือแถวนะครับ แล้วก็ resource นะครับ ก็คือดึงข้อมูลมาจากตรงนี้นะครับ resource ให้เกิดการ fetch ขึ้นมาครับ fetch ข้อมูล เราบอกว่าทุกครั้งที่มีการ fetch นะให้บวกหนึ่งเข้าไปครับ ให้บวกหนึ่งเข้าไป ก็คือประมาณว่าถ้าข้อมูลมีหลาย ๆ แถวใช่ไหมครับ แถวที่หนึ่งแล้วก็บวกเข้าไปแถวที่สองบวกเข้าไปแถวที่สามก็คือวนไปเรื่อย ๆ ครับ วนลูปลงไปเรื่อย ๆ คราวนี้ก็จะมี tr แถวที่สองนะครับ tr แถวที่สอง ตัว tr แถวที่สองอ่ะก็คือแถวนี้ อ่า แถวนี้ครับ แถวนี้ อันนี้ tr แถวแรกนะครับ ข้างบนนี้ แถวที่สองก็จะเป็นข้อมูลครับ ข้อมูลก็จะถูกการวนลูปจากข้างบนนะครับ num ครับ คือตัวเลข number นะครับ นี่ครับนั่นคือ num ตรงเนี้ยศูนย์ใช่ไหมครับ มีการข้อมูลเข้ามาก็จะบวกหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งมันจะไม่ขึ้นศูนย์ให้เราสมมติว่าผมเอา num เท่ากับหนึ่งนะครับ num เท่ากับหนึ่งข้อมูลมันก็จะเป็น สอง ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยข้อมูลก็จะเป็น สอง เพราะว่ามันมี หนึ่ง อยู่แล้วบวกอีก หนึ่ง เข้าไปก็จะกลายเป็น สอง นะครับ ก็เลยต้องใส่ศูนย์ไว้ นี่คือเหตุผลของมันนะฮะ แล้วคราวนี้เราก็เอาตัวแปร num นะมาใส่ตรงแถวลำดับครับ ก็คือตัว number นะครับ ตัวลำดับ นี่ครับ ต่อไปเราก็ username ครับมาใส่แถว row เอา row มาใส่ครับ row เท่ากับ result นะครับ แล้วก็เป็น row แล้วก็ username ตัวแปร row username password name status นะครับ ไปเรื่อยๆ พอ td นะครับ td อันสุดท้าย มันคือ management นี่ครับ td สุดท้ายนะครับ คือ management ตัว management นะครับ เราก็ใส่โค้ดลงไปครับ แสดงแก้ไขลบ แสดงแก้ไขลบ นี่ครับ สีเปลี่ยนตรงนี้ครับ btn info btn success btn danger ครับ นี่คือสีของปุ่มครับ เป็น bootstrap เห็นไหมครับ อันแรกก็คือ ปุ่มแสดงครับ ก็คือ form view ครับ ปุ่มแสดง a href ครับ ไปที่ form view แล้วก็ echo ไปที่ row id ก็คือลำดับนะครับ ก็คือลำดับที่หนึ่ง นี่ครับ พอเราเมาส์ชี้เห็นไหมครับ ลองลองดูตรงนี้ครับ ล่างซ้ายตรงนี้ครับ พอเมาส์ชี้เนี่ย มันจะเขียนเลยครับว่า id เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือแถวที่หนึ่งนะครับ id ที่หนึ่งแล้วก็ id ที่สองอะไรว่างไปนะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น view ครับ แล้วก็ edit แล้วก็ delete item นะครับ การ edit item เนี่ย มัน delete ได้เลยนะครับ โดยใช้ตัว Java นะครับ เราใช้ Java สุดท้ายแล้วเราก็มาปิด loop ครับ ปิด loop ที่เราเปิดจากตรงนี้ ไม่ใช่ปิด เปิดปิดเปิดจากตรงนี้ ครับ แล้วก็ปิดเนี่ยครับ ปิด loop จากตรงนี้ครับ นี่เปิด loop ไว้ loop บวกหนึ่งครับ เนี่ยครับ num บวกหนึ่ง ให้บวกหนึ่งเสมอ แล้วก็มาปิด loop ตรงนี้ทิ้งซะ ตัวนี้ก็จะเป็น logout นะครับ คราวนี้มาอธิบายตรงฟังก์ชันตรง delete ตรงนี้นิดนึงนะครับ มันเป็นฟังก์ชันที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่เป็น เป็นสคริปต์ขึ้นมาครับ แล้วก็เปิดฟังก์ชัน ฟังก์ชันลบ ก็อันนี้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของ data table นะครับ อยู่ข้างล่างนี้ โอเคนะครับ คราวนี้เราลองกดลบดู นะครับ เพราะว่าปุ่มลบเนี่ยทำได้เลยเพราะมันเป็นฟังก์ชันในการลบนะครับ ส่วนแสดงกับแก้ไขเนี่ยมันต้องสร้างหน้าฟอร์มขึ้นมาอีกนะครับ คราวนี้เรากดปุ่มลบนะลบนะครับ เราจะไม่ทำหน้า delete dot php นึกออกไหมครับ ก็ยังลบไม่ได้ แต่เราทำฟังก์ชันการลบเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ เห็นไหมครับว่า มันจะมี on click ขึ้นมานะครับ delete item สีเหลืองๆจะเป็นฟังก์ชันนะครับพอเราเปิดฟังก์ชันตรงนี้ไว้ นะครับ มันบอกว่าถ้าคุณกดปุ่ม confirm ก็คือปุ่มลบนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีเด้งเตือนขึ้นมาว่าคุณจะลบจริง ๆ หรือเปล่านะครับ ครับ คุณจะลบจริง ๆ หรือเปล่า เห็นไหมคุณต้องการลบข้อมูลนี้ คุณต้องการลบข้อมูลนี้เห็นไหมครับ จะขึ้นมา เสร็จแล้วก็จะ action ไปที่ delete dot php โอเคไหมครับ มันจะ action ไปที่ delete dot php เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาทำปุ่มลบกันนะครับ ก็คือตัว delete dot php ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่ายาวเริ่มยาวเกินไปแล้วนะครับในคลิปนี้